นะจ๊ะเด้อ ตับสดๆ อืม อร่อย อืม สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล จ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้สาวเดือนมากินจุดึกพี่น้องเจอดึกจุดึก สองทุ่มแล้วพี่น้องจ้าเนาะค่ะเนาะ สองสามทุ่มนี่ละจ้าสาวเดือนอยากกินจุพี่น้องจ้าจุเนื้อ จุเนื้อจุตับมื้อนี้มีอันนี้นำพี่น้อง สามสิบกีบ ผักขี้ริ้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้าผักสาวเดือนกับ บ่ได้เป็นร้านไทยเนาะค่ะเนาะก็มีแต่ผักชีหอมแล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง บักพริกลูกโดดค่ะมีต้นหอมบ่มีหยังหลายพี่น้องผักสาวเดือน <laughs> กินตามที่มีเลยพี่น้องจ้ามาเด้อคิดอยากกินจุ บ่ได้อยากกินจุกับสาวเดือนมาเด้อจ้ะ กินกับข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวเต็มติ๊บ เต็มติ๊บอยู่สาวเดือนไว้ข้างล่างค่ะพี่น้องจ้าตับสดๆเลยจ้ะเนื้อเนื้อก็สดๆเนื้ออีหยังบุนี่จ้ะเป็นจังซี่เนื้อสันบ่พี่น้อง เป็นขาวๆเนาะค่ะเนาะกินกับแจ่วพี่น้องจ้าแจ่วดีขมๆค่ะพี่น้องพี่ข้างล่างพี่ แจ่วสาวเดือน นะคะเนาะ มาค่ะแกะข้าวจักโบกพี่น้องจ้าจวด กินแนวข้าวๆเนาะค่ะพี่น้อง มาเลยจ้ะตับก่อนเลยพี่น้องพี่อันลูกเต๋าก็มีพี่น้องเอ้ยอุ้ย ตับดิบๆสดๆจ้ะ ตับงัวหน่อย อ๋อ หวานจ่วยๆ ผักขี้ริ้ว ห่อตับห่อเนื้อพี่น้องจ้ะมาค่ะ อืม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ใส่ส่วนพี่น้องเอ้ย สดอร่อยค่ะมา อืม อืม แซ่บตลาดเนาะ ขอโทษขออภัยไปเลยบ่กินดิบกินเนื้อเลยพี่น้อง เห็นแจ่วสาวเดือนบ่ กลางข้างล่าง อืมอืมอืมเห็นเนาะพี่น้อง กันแล้วหนึ่งไม้ๆพี่น้อง คุยเอาเลยจ้ะ อืม แซ่บ ผักชีเดียวเมืองนอกมันจะแบบนี้แหละจ้ะ อืม แซ่บ จุดเลิกงานพี่น้องจ้ะ อยากพี่น้องมาแล้วจ้ะเด้อ ตับสดๆ อืม ชอบอะไร อืม เจ้าก็มี สอนสดเอาเลยพี่น้อง คำนี้ไงเนาะ อืม มาแล้วจ้ะ เขามีไงเลยพี่น้อง อืม ต้องตับทั้งเนื้อแซ่บ สามสิบกีบห่อตับ บอกพี่น้อง อืมเนาะ แซ่บหลาย ต้นหอม อันแท้นะ อันเขาจะต้มเปื่อยค่ะ ห่อคำเขาอ่ะ ห่อคำเขา อืม แบบหนังเลย ห่อผัก ห่อผักห่อหญ้าไป <laughs> สามสิบกีบกับเนื้อ แซ่บพี่น้อง อืม ต้นหอมค่ะ ต้นหอมฝรั่ง ต้นใหญ่ๆค่ะ ใหญ่ๆ ข้าวร้อนๆเนาะ ติดมือดีขนาด มีคนถามเนาะค่ะเนาะเนื้อเมืองนอกแซ่บบ่ แซ่บอยู่จ้ะแต่มันบ่ค่อยคาวเนื้อเมืองไทยเรา กินบ่แห้งไหมคะ เลยมักบ่บ่คาวพี่น้องกินเนื้อเมืองนอกค่ะเนื้อบ่คาวอีจ้ะ มันกินเนื้อปานใดมันจ้ะ แต่ส่วนตัวสาวเดือนมักเนื้อเมืองไทยเราค่ะพี่น้อง มันหอม หอม หอมเป็นเอกลักษณ์ของมันนะคะเนาะเนื้อ คำนี้ไงเลย คักสดต่อ <laughs> กิน มาค่ะ คำสิบอก แซ่บหลาย บ่ค่อยมีผักกินหรอกเอ้ยเราเดี๋ยวไปร้านไทย ผักบ่หลายขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยตามที่เฮามีเนี่ยจ้ะ ทำงานบ่มีเวลาไปเนาะเนาะ จับ มันจ่วยจ่วยเลย อืม หมักคัก ครับ สามสิบ ห่อเนื้อ หวานหวานเนาะ เสียม พี่น้องจ๋าอันนี้สาวเดือนจะไปตะก้อยพี่น้อง กินบ่เบิดดอกค่ะ เอาตะก้อยมือหนาพี่น้อง อิ่มเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ปิดกล้องข่าวกันค่ะ เหลือหน่อยนึงค่ะเอาไปร่วมใบอันเนื้อที่สาวเดือนซื้อมาไปตะก้อยค่ะพี่น้องจ๋า อะไรพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเด้อจ้ะเด้อไปเยี่ยมผู้ใดสาวขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้องจ๋าขอโทษหลายๆเด้อ สาวเดือน ทำงานเนาะค่ะเนาะทั้งเลี้ยงลูกไปนำนะคะพี่น้องชีวิต <laughs> เอาละค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเอ่อสุผู้สุคนค่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า